ราศีบ่
อ๋อเจอคู่กับราศี
ไอ้ไก่
ผมกาแล้วที่เดียว
ไข่ไก่ตายบอลว่าหนูไว้พ่อนเจ้าถือว่านเจ้าเลี้ยงหนูรู้สองขวดนี่หนึ่ง
อุ่นใจ ข่อยคือมากว่าสะว่าหันราศีมัสนาว่าสะเลิกยังสีท้ายหนากูลงเฟซ เอ๊ะล่ะ
ผู้เบียร์สองคนเอง
ไปเรียนมันลบเลย คมนี่ผู้เอารูปตัวลงเฟซอ่ะเรียนมาแล้ว
ว่า
ขอเอารูปให้ผู้ชายลงเฟซมาแต่ละอุ้ยผู้แปลเขาลงกันยังกันเลยวะ
บ่แม่นดารา ดาราหนังโป๊
คมคมคม
ลาล่านางเอก
ลูกเป็ดคม
ฮะ
อุ้ย ขี้เดียด
นี่ เบียร์ลีมา
มันสิถืออยู่
นาน
อะไร อะไรนี่ของพี่ไผ่ตีไก่
โอ้บ่บ้านได้ถึงเงินติ
โอ้เจนกามาแล้ว
เล็กน้อยนี่เลย
เฮ้ยยังข่อยเบิ่งกันหน่อยยัง
เส้นกันเล่น
เรียนกี่ต้ม
เดี๋ยวมาข่อยเบิ่งกันน่ะไม่เห็นเป็น
แคมบีด
เรียนกี่ต้มหรือว่าเรียนเล่น
ลิงบี
จะปากจะทำลายสมาธิเยซูแล้วกำลังเก่ง
อยู่นี่มากโอเตรุ่น
อุ้ยโตนี่แหละเยซูข่อยมาถึงโทษได้มุยมันถอก